你好大家好สวัสดีค่ะ มาพบกับหลอซือบิวอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาจีนนั่นเองนะคะ เราได้จบบทที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วก็คือชานเหินเกา บทที่หนึ่งของเราชานเหินเกาก็คือภูเขาสูงมากนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนผ่านมานะคะว่าบทที่หนึ่งมีคำศัพท์อะไรบ้าง แล้วก็มีคำศัพท์อะไรเสริมมาบ้างนะคะ อ่าทีนี้คำศัพท์ของเราก็จะเป็นเหินมาก เราจะได้ย้ำเกี่ยวกับการใช้เหินไปแล้วนะคะ เหินก็คือมากนั่นเองวินเมฆเหมยสวยนั่นเองนะคะ เหินมาก วินเมฆเหมยสวย ต่อไปซ่านจูมังคุด หาวชื่ออร่อย เขออ้ายน่ารักนะคะ ประโยคการใช้เหินก็คืออะไรคะไม่เหมยเหินป่าย ป่ายมาจากคำว่าป่ายเซอร์ก็คือน้องสาวขาวมากเหล่าชื่อเมิ่นเหล่าชื่อก็คือคุณครูนั่นเองนะคะเฮิร์ฉีฮวนทา พวกเหล่าซือเนี่ยชอบเขามาก ทาคำนี้ที่แปลว่าเขาอ่าแปลว่าทาผู้หญิงนะคะ สีฮวนทาชอบเขามากนะคะ ต่อไปชวิกัว เฮิร์นหาวชื่อมาชวิกัวน้ำผลไม้ชุยแปลว่าน้ำนะคะเฮอชุยดื่มน้ำนั่นเองเฮอชุย ดื่มน้ำแต่นี้จะเป็นชุยกัวก็คือน้ำผลไม้เฮิร์นหาวชื่อมา อ๋อน้ำผลไม้อร่อยมากไหมนะคะ หนูคิดว่าน้ำผลไม้อร่อยมากไหมคะ 水果很好吃吗ต่อไปรูปประโยคของเรานะคะอ่ารูปประโยคของเราเกี่ยวกับใครคะมาม่าคุณแม่วอฉันตีติน้องชายแล้วก็ อะไรคะ ตีติน้องชายเชเชิงนักเรียน อะไรคะ วอมาม่าเหินเหมยอ่าวอมาม่าเหินเหมยก็คือแม่ของฉันสวยมากทาซินเหินหาว แถมอะไรคะใจดีมากด้วย我爱妈妈ฉันรักแม่ แล้วก็我弟弟很帅帅ก็คือหล่อนั่นเองนะคะน้องชายฉันหล่อมาก很可爱และแถมยังน่ารักอีกด้วยนะคะ他是好学生อ่า好学生ก็คือนักเรียนที่ดีเขาเป็นนักเรียนที่ดี แล้วก็他很喜欢读书ยังชอบอ่านหนังสืออีกด้วยนะคะ喜欢ก็คือชอบ读书อ่านหนังสือ我很爱我弟弟ฉันรักน้องชายของฉันมากนั่นเองนะคะ เราซื้อให้เขียนเกี่ยวคำว่าฉาวเหมยสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ อ่าทีนี้สัปดาห์ก่อนหน้านี้เราได้เรียนเกี่ยวกับชื่อกับเฮอใช่ไหมคะเรามาทบทวนอีกรอบนะคะ你爱吃什么อ่าคุณชอบกินอะไร我爱吃苹果ฉันชอบกินแอปเปิ้ล你爱吃什么我爱吃米饭ฉันชอบกินข้าว你爱吃什么我爱吃面条ฉันชอบกินบะหมี่你爱喝什么我爱喝牛奶ฉันชอบดื่มนม你爱喝什么我爱喝可乐ฉันชอบดื่มโค้กนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวอาหารเรื่องอาหารพวกนี้นะคะจะไปเกี่ยวกับบทที่สองของเราด้วยนะคะ อ่าชื่อเฮอก็คือการกินแล้วก็การดื่มนั่นเองนะคะ苹果แอปเปิล面条บะหมี่吃苹果吃米饭吃面条ต่อไปนะคะบทที่สองของเราก็จะเป็นอะไรคะ你饿不饿อ่าเป็นการ你饿不饿你饿不饿ก็คือคุณหิวไหมนั่นเองนะคะคำว่าเออคำนี้เออก็คือหิวอ่าหิวเนี่ย现在老师很饿ตอนนี้เราซื้อหิวมากนะคะ你们你呢อ่าคุณล่ะหิวไหมคะ你饿不饿เกี่ยวกับการกินใช่ไหมคะอ่าการถามว่าคุณหิวไหมอ่าที่ไปดูคำศัพท์ คำศัพท์ในนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ เจ็ดถึงแปด คำนะคะคำแรกคำว่าเจ้อหลี่ เจ้อหลี่ เจ้อหลี่ก็คือที่นี่อ่าเจ้อหลี่จ้าเจ้อหลี่อยู่ที่นี่นะคะจ้าเจ้อหลี่อยู่ที่นี่ที่นี่นะคะเร่อคำที่สองเร่อ ร้อนอ่าเร่อเราชื่อเหินเร่อเราซื้อร้อนมากนะคะเร่อก็คือร้อน今天天气很热วันนี้อากาศร้อนมากนะคะต่อไปเคออ่าเคอที่แปลว่ากระหายน้ำนั่นเองนะคะเฮอแปลว่าดื่มนะคะแต่ถ้าเคอก็คือกระหายน้ำก็คืออยากน้ำนั่นเองใช่ไหมคะต่อไปเฉียงเฉียงก็คืออยากหรือว่าต้องการนั่นเองนะคะอย่างเช่น我想喝水ฉันอยากดื่มน้ำ我想吃饭ฉันอยากกินข้าว อีกรอบนะคะ这里ที่นี่ 热ร้อน 渴กระหายน้ำ เสี่ยง ต้องการ เออ หิว เออหิว 米饭米饭ข้าวสวย เมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียว บะหมี่นั่นเองนะคะ อ่านนี้นี้ อ่าต่อไปนะคะบทสนทนาของเราบทที่สองอยู่หน้าที่十七页十七页หน้าที่สิบเจ็ดนะคะนักเรียนสามารถเปิดหนังสือแล้วก็เรียนควบคู่ได้เลยนะคะทำไมเหลอซื่อถึงเรียนหน้า十七页หน้าที่สิบเจ็ดเพราะว่าคำศัพท์ เหล่านี้นะคะคำศัพท์บางคำหนูได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะได้เรียนแล้วอย่างเช่นคำว่าชื่อกิน ฟ่านมาจากคำว่าชื่อฟ่านกินข้าว แล้วก็คำว่ามีฟ่านข้าวสวยเมี่ยนเถียวบะหมี่แล้วก็คำว่าเหินที่แปลว่ามากคำที่เสริมเข้ามาก็คือคำว่าเออ เออที่แปลว่าหิวและคำว่าเสี่ยงที่เป็นความต้องการนะคะความต้องการของเราแล้วก็ปู้ก็คือไม่เป็นการปฏิเสธอ่ะทีนี้บทสนทนาจะมีด้วยกันสองคนระหว่างเหล่าชื่อกับเสเซิงเสเซิงก็คือหนูนักเรียนนั่นเองนะคะเหล่าชื่อถามหนูว่า你饿不饿อ๋อ你饿不饿คุณหิวไหมเธอหิวไหมหนูหิวไหมคะ你饿不饿นักเรียนคนนี้ตอบเหล่าซื้อว่า我很饿อ่า我很饿ก็คือฉันหิวมากนั่นเองนะคะแล้วเขาบอกว่า我想吃饭了我想吃饭了想ก็คือต้องการใช่ไหมคะ吃饭ก็คือกินข้าวเลอะแล้วฉันอยากกินข้าวแล้วนะคะเพราะยังไง我很饿ฉันหิวมาก ฉันก็เลยอยากกินข้าว我想吃饭了เราซื้อก็ถามต่ออีกว่า你想不想吃米饭อ่า你想不想吃米饭คุณอยากจะกินข้าวสวยไหมนะคะ อ่าคุณอยากจะกินข้าวสวยไหมเขาก็บอกว่า我我不我不想吃饭อ่า我不想吃饭ฉันไม่อยากกินข้าวสวย我很想吃面条ฉันอยากกินบะหมี่นั่นเองใช่ไหมคะ เมี่ยนเถียวก็คือบะหมี่ มีฟ่านก็คือข้าวสวย เขาบอกว่า我不想吃米饭ฉันไม่อยากกินข้าว我想吃面条ฉันอยากกินบะหมี่อ่าเราซื้อว่า你现在你们饿不饿ตอนนี้หนูรู้สึกหิวไหมคะอ่ากำลังเรียนภาษาจีนอ๋อรู้สึก我很饿ฉันหิวมาก อยากกินอะไรดีนะ เมี่ยนเถียว หรือว่าจะกินฮั่นเป่าเปาอะไรคะฮั่นเป่าเปาก็คือแฮมเบอร์เกอร์ ปีชาปิง ปีชาปิงเป็นอะไรคะ เป็นพิซซ่านั่นเองนะคะ พวกนี้เขาเรียกว่าบทสนทนาบทที่สองตอนที่หนึ่งของเราชื่อนะคะ อยู่อยู่หน้าที่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะอ่ะอีกรอบบทสนทนานี้นะคะคำว่าเออแปลว่าหิวนะคะ เออหิว แต่ถ้าเร่อตัวรอเรือจะเป็นคำว่าร้อนนะคะ เร่ออันนี้เออที่แปลว่า หิว แต่ถ้าเร่อร้อนอ่านี่เออปูเฮอคุณหิวไหม我很饿ฉันหิวมาก我想吃饭了ฉันอยากกินข้าวแล้ว你想不想吃米饭คุณอยากกินข้าวสวยไหม我不想吃米饭ฉันไม่อยากกินข้าวสวย我想吃面条อ่าฉันอยากกินบะหมี่มากนะคะอ่าทีนี้ของเราเราซื้อถามหนูว่า现在你饿不饿ตอนนี้เธอหิวไหม ตอนนี้ที่หนูกำลังเรียนภาษาจีนอยู่你饿不饿หิวหรือไม่หิวนะคะ มีคำตอบอยู่สองอย่างระหว่างข้อหนึ่งเออกับข้อสองปูเออไม่หิว ให้หนูตอบมา ให้เราซื้อด้วยนะคะว่านี่เออปูเออตอนนี้ที่หนูเรียนภาษาจีนอยู่นะคะ ต่อไปสัปดาห์หน้าเราก็จะมาต่อกับเนื้อหาที่เหลือนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายใจเจียนนะคะ